เมงกะลาบา
เมกลาบา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกแล้วนะคะกับสองสาวเล่าเรื่องภาษาพม่าค่ะ
ว่าแต่วันนี้คุณพี่แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยนะคะทำไมกระดงกระดุมนี่ไม่ติดให้มันมิดชิดเหมือนน้องเนี่ย
คะ จะบ้าเหรอคะคุณน้องให้คุณพี่ติดกระดุมจนมิดขนาดที่พี่ก็ตายคาโต๊ะพอดีสิคะนี่คุณพี่ยังแอบโกรธคอตูมด้วยนะคะเนี่ยดูสิจัดชุดให้คุณพี่เนี่ย
แต่ว่าแต่วันนี้เสื้อเราสองคนนี่ก็เหมือนพี่วินหน้าปากซอย80เหมือนกันนะคะน้องว่า
เออใช่เหมือนจริงๆด้วยพูดถึงเรื่องวินมอไซค์ขอมาวินมอไซค์แถวปากซอยบ้านสักนิดหนึ่ง
อ่ะมาเมามา
คุณพี่รีบวันนั้นก็เลยเรียกบริการพี่วินคะหนึ่งคันค่ะคุณพี่ก็มาเฟี้ยวจอดซับคุณพี่ก็ก้าวขาฟุบ
อืม
ก้นคุณพี่ยังไม่ถึงเบาะเลยค่ะเขาพาคุณพี่หงายผงะออกมาอย่างนี้เลยค่ะยังไม่พอไปเจอลูกระนาดก็นึกว่าจะเบรกไม่เบรกกลับพาคุณพี่กระโดดป้าบลงมาอย่างเงี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณพี่
ยังไม่พอในซอยบ้านดันเป็นโค้งหักศอกเขาก็พาคุณพี่นะคะโค้งซ้ายทีนึงแล้วก็โค้งขวาทีนึงตับเติบคุณพี่นี่ปวดร้าวไปหมดเลยค่ะ
โอ้ยเหมือนน้องอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยนะคะเนี่ย
แต่คุณพี่โชคดีค่ะคุณพี่อ่ะพกเสียงเพียวไปโยสิคุณพี่ก็เลยเปิดฝาแล้วก็คุณพี่ก็เหลยเศร้าที่จมูกเหลยเศร้าที่ขมับ
อืม
ก็เลยรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าเซียงเพียวไปโยสิเนี่ยเขาช่วยกาหมูปี
อ๋อแก้เมารถกาหมูปีในภาษาพม่าแปลว่าแก้เมารถ
ถูกต้องนะคะ
กามูบี กามูบี
พูดถึงเรื่องรถนะคะคุณพี่น้องก็มีเรื่องจะเมาเหมือนกัน
ว่าไงคะ
วันนั้นน้องเลิกงานดึกกลับบ้านไงขึ้นรถตู้รถตู้ก็เงียบเงียบวันนั้นนะ
หรอ
อืมแล้วสักพักนึงก็ได้กลิ่นแบบได้กลิ่นอะได้กลิ่นเน่าๆอะ
กลิ่นอะไรอะคะ
ตอนแรกน้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลิ่นอะไรอะค่ะคุณพี่
แบบ ไอ้ลี้ลับลี้ลับแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ก็คนข้างๆอะสิไส้เน่ามาจากไหนก็ไม่รู้มาตดอยู่เนี่ยน้องเหม็นจนมึนไปหมดเลย
แล้วคุณน้องไม่ได้พกเสียงเพียวไปโยซี่ไปเหรอคะมันช่วยกองมูกองเวปีได้นะ
ก็ลืมไว้ที่ออฟฟิศนะสิคะไม่งั้นก็ใช้กองมูกองเหวยบีได้แล้ว
ซวยไป ซวยไป กองมูกองเวบีในภาษาพม่าแปลว่าแก้วิงเวียนศีรษะค่ะ
ခေါင်းမူခေါင်းဝေပြီခေါင်းမူခေါင်းဝေပြီ။
โห เซียงเพียวไปโยซี่เนี่ยเขามีสรรพคุณเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นอันเย้าอันยานปี
แก้ปวดเมื่อย
โปมัวกายปี
แก้แมลงสัตว์กัดต่อย
ใบไออาบี
แก้ปวดท้อง
ตะวากายแข
แก้ปวดฟัน
กามูบี
แก้เมารถ
กองมูกองเวบี
แก้วิงเวียนศีรษะ อย่างนี้ต้องมีติดตัวไว้แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะมีเซียงเพียวปโยซี่ติดตัวไว้ไม่เสียหายนะคะ เพื่อนๆที่จะไปพม่าอย่าลืมฝึกพูดภาษาพม่ากันเยอะๆนะคะ
สำหรับวันนี้สองสาวเล่าเรื่องพม่าต้องไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมงกะลาบา